นี่ครับเต็มเช้านะครับใสสวยนะครับผม กับปลายางนะครับ ติดใบหลิวนะครับ สภาพหมายตัวนี้คือ แห้งนะครับผม น้ำลดแล้วนะครับผม โอเคครับไซส์สวยครับโอเคถ่ายรูป ครับ ตัวที่สองนะครับผม นี่ครับ 5:30นะครับนี่ครับตัวที่สอง กับปลายางนะครับ ใบหลิวครับ ตัวที่สองนะครับ โอเคถ่ายรูป ตัวที่สามนะครับผม วันนี้เวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ เสียเหยื่อกับ เบ็ดตะกั่วไปเลยครับผมเมื่อกี้สายมันหลุดนะครับ ก็เลยต่อใหม่ครับนี่ครับผมได้ตัวแล้วครับ ตัวนี้ปล่อยครับผมตัวเล็ก โอเคถ่ายรูป